รูปติดบัตรนะครับ ติดบัตร โดยใช้ cutout นะครับ .pro นะครับทำผ่านเว็บไซต์นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่เว็บนะครับ จากนั้นให้เรากดเลือกที่ Upload Image นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพของเรานะครับ อันนี้เป็นรูปภาพที่ผมได้มาจาก Canva Pro นะครับ เอามาทดลองให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเลือกขนาดได้ตามต้องการแล้วนะครับ เลือกขนาดตรงนี้นะครับ ได้ตามต้องการแล้ว เราก็เลือกนะครับ สีนะครับ background นะครับ เอาเป็นสี นี้นะครับ ประมาณสีนี้นะครับ ประมาณสีนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกชุดนะครับ ผมเลือกไปที่ชุดนี้นะครับ ตอนนี้ระบบกำลังประมวลผลนะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลย จากนั้นก็กด ดันนะครับ เปรียบเทียบรูปต้นฉบับนะครับ กับรูปที่เรา ทำการ ตกแต่งผ่านเว็บ cutout.pro เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ถ้าเราจะดาวน์โหลดก็กดตรงนี้นะครับ หรือเราจะกด continue นะครับ เพื่อ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับผม แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ รวดเร็วนะครับ เว็บนี้นะครับ สำหรับ user นะครับใหม่นะครับที่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกแบบโปร สามารถใช้ได้ 5 ครั้งนะครับ ถ้าอยากจะใช้ได้ เรื่อยๆนะครับ ก็ สมัครเป็นสมาชิกแบบ member นะครับ หรือเชิญเพื่อนมาสมัครนะครับ ก็จะได้เครดิตฟรี 5 ครั้งนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เว็บไซต์ cutout.pro นะครับ เดี๋ยว จะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณครับ